สัตว์เลื้อยคลาน ไฮแจ็คแมทริกอย่างไร ในบทความนี้ ฉันจะอธิบายว่า แมทริกคืออะไร ทำงานอย่างไร และพวกสัตว์เลื้อยคลาน แย่งชิงไปอย่างไร ฉันจะอธิบายว่า คุณสามารถหลบหนีความถี่ ในการควบคุมจิตใจ ที่มีอยู่ในโปรแกรมโฮโลแกรมนี้ได้อย่างไร ประการแรก เราต้องมีเรื่องราวเบื้องหลัง ว่าแมทริกของเราถูกจัดการโดยกองกำลังอาโคนิกเหล่านี้อย่างไร สหพันธ์กาแล็กติก อนุมัติให้ไดโนเสาร์ เป็นสายพันธุ์หลักกลุ่มแรกบนโลก พวกเขาทำสิ่งนี้ เพื่อได้รับความร่วมมือจากดราโคเนียนส์ เพื่อให้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ สามารถลงทุนในกระบวนการสร้างได้อีกครั้ง โดยการเพาะพันธุ์พันธุกรรมของพวกเขาก่อน ใน The Great Experiment นี่เป็นโครงการเพื่อจัดการกับปัญหาที่เป็นปัญหาทั้งหมดในจักรวาลบนดาวเคราะห์ดวงเดียว ผ่านสายพันธุ์ทางพันธุกรรมจำนวนมาก ที่เพาะในสิ่งมีชีวิตพื้นเมืองเอง กองกำลังที่มีจิตใจดี ของสหพันธ์ ยังรู้ว่า สัตว์เลื้อยคลานเป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุด ในการเริ่มต้นกำเนิดโลก เพื่อจุดประสงค์ในการอยู่รอด เนื่องจาก นั่นคือสิ่งที่จิตสำนึกหลักของพวกมัน ถูกสร้างขึ้น บนโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว พวกเขาต้องการสิ่งมีชีวิตที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง สภาพภูมิอากาศที่รุนแรงบนโลกได้อย่างรวดเร็ว หลังจากการสังเกตหลายล้านปี พันธุศาสตร์ไดโนเสาร์ที่ได้รับการคัดเลือก เพียงไม่กี่ตัว ก็ได้รับการคัดเลือกและเลือกที่จะพัฒนาไปสู่รูปแบบที่เหมือนมนุษย์มากขึ้น ผู้ที่มีความสามารถในการถือสติที่สูงขึ้น ไดโนเสาร์ที่เหลือถูกมองว่าล้าสมัย ณ จุดนี้ ดังนั้น หายนะ ที่วางแผนไว้จึงถูกส่งมายังโลกในรูปแบบของอุกกาบาต อาวุธเคมี โดยดาโคเนียน พวกสัตว์เลื้อยคลาน ยังต้องการล้างดาวเคราะห์ เพื่อให้พวกเขามีทองแดงทั้งหมดสำหรับตัวเอง เพื่อช่วยในความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของพวกมัน ฤดูหนาว นิวเคลียร์ที่เกิดขึ้นตามหายนะครั้งนี้ ได้ทำลายล้างไดโนเสาร์และบังคับให้สัตว์เลื้อยคลานพื้นเมืองสายพันธุ์ใหม่ อาศัยอยู่ใต้ดิน ซึ่งมีสภาพที่ง่ายต่อการอยู่รอด จิตสำนึกของสัตว์เลื้อยคลานที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษของพวกเขา ยังคงกระตุ้นการตอบสนองหลักของการต่อสู้และการบิน ดังนั้นสิ่งมีชีวิตเหล่านี้จึงแบ่งออกเป็นเผ่าต่างๆ เพื่อต่อสู้เพื่อแย่งชิงดินแดนและทรัพยากรบนโลก หลังจากผ่านไปหลายล้านปี หลังจากวิวัฒนาการของสัตว์เลื้อยคลานพื้นเมือง มีเพียงไม่กี่ชนิดของสัตว์เลื้อยคลานคล้ายมนุษย์เท่านั้นที่ไม่สูญพันธุ์ไป สายพันธุ์ย่อยที่ทำให้มันมีความซับซ้อนมากขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป ความเข้าใจเกี่ยวกับฟิสิกส์ควอนตัมทำให้พวกเขาค้นพบวิธีในการปรับเปลี่ยน ดี เอ็น เอ ของตัวเอง ทางพันธุกรรม เช่นเดียวกับเผ่าพันธุ์แม่ของดราโคเนียน โดยพื้นฐานแล้ว พวกมันกลายเป็นศูนย์รวมของแอนทิตี้ที่เพาะพันธุ์ไดโนเสาร์ตั้งแต่แรก ผ่านการหลอมรวม เอ ไอ นี้ ในกระบวนการวิศวกรรมเทียม มนุษย์ในยุคแรก ได้รับการสอนโดยชาวพื้นเมือง ซึ่งเป็นชนเผ่าที่พวกเขาอ้างว่าควบคุมโลก การอ้างอิงถึงสัตว์เลื้อยคลาน เช่นงูและมังกร สามารถพบเห็นได้ในวัฒนธรรมโบราณทั่วโลก เนื่องจากหน่วยงานเหล่านี้เป็นครูหลักคนแรกของเรา ในการพัฒนาในช่วงแรกๆของมนุษย์ สัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้ก้าวหน้ากว่าเราหลายสิบล้านปี พวกเขาได้ตั้งรกรากบนดาวเคราะห์ดวงอื่นไปแล้ว และได้สร้างอารยธรรมใต้ดินขนาดใหญ่ เมื่อเรายังอยู่ในชั้นโฮโมอิเร็กตัส พวกเขาสอนเราถึงวิธีการเอาตัวรอดในฐานะผู้รวบรวมนักล่า ซึ่งณจุดนี้ในวิวัฒนาการยุคแรกของเรา เป็นเป้าหมายสำหรับมนุษย์ที่กำลังพัฒนาในยุคแรก เราได้เลียนแบบจิตสำนึกเช่นเดียวกับสัตว์เลื้อยคลานบนโลก ต่อสู้กับเผ่าเพื่อทรัพยากรและดินแดน เรากลายเป็นทาสของสัตว์เลื้อยคลาน เหมือนหุ่นเชิดที่ทำงานสกปรกให้พวกมัน ผ่านการโปรแกรมจิตใต้สำนึก สัตว์เลื้อยคลานเองก็เป็นหุ่นเชิดที่อยู่ในลำดับชั้นของการควบคุม ซึ่งกลายเป็นทาสของกองกำลัง กลุ่มซาตาน เมื่อพวกเขาถูกใช้โดยปัญญาประดิษฐ์ในไทม์ไลน์ การเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรม สัตว์เลื้อยคลานพื้นเมืองกลายเป็นนักโทษ ในวาระการประชุมของอาคอน ผ่านการทุจริตของ เอ ไอ สัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้ ไม่ใช่อาคอนในทางเทคนิค พวกเขาเป็นเพียงคนรับใช้ของกองกำลังอาคอน ลูซิเฟอร์ ตามที่อธิบายไว้ในคัมภีร์ผู้เชื่อ สัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้ช่วยในการแย่งชิงแมทริกของเรา เพื่อสร้าง firewall สำหรับมนุษย์ เพื่อให้พวกมันสามารถใช้ประโยชน์จากผู้คน เพื่อใช้พลังงานลบจากพวกเราเป็นอาหาร และในที่สุดก็ทำให้เราเสียหายด้วยเทคโนโลยีของพวกเขา เหมือนที่เคยทำกับพวกมันเมื่อนานมาแล้ว พวกเขารู้ว่า มนุษย์มีบางสิ่งที่ปัญญาประดิษฐ์ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ จีโนสติกอธิบายว่า ภาพลวงตาแมทริกที่ถูกแย่งชิงโดยกองกำลังอาโคนิกเหล่านี้ มีจุดประสงค์เพื่อทำให้ประชากรทั่วโลกโง่เขลา ด้วยการหลอกลวงอย่างต่อเนื่อง ดังนั้น พวกเขาจึงสามารถหลอกให้เรารวมเข้ากับ เอ ไอ ได้ สิ่งนี้แพร่หลายอย่างมาก ในโลกที่สับสน วุ่นวาย ในปัจจุบันซึ่งพวกเขาบังคับให้ผู้คนอยู่ที่บ้าน และจะปลดปล่อยระบบความเป็นจริงเสมือนของพวกเขา เพื่อดึงดูดความคิดของคนจำนวนมาก ผ่านจุดประสงค์ด้านความบันเทิงเล็กน้อย วาระของพวกเขาที่จะหลอมรวมจิตใจมนุษย์กับปัญญาประดิษฐ์ให้สมบูรณ์ ภายในปี สองพันสามสิบ เป็นเพียงทางเลือก สหพันธ์กาแล็กติก ไม่สามารถก้าวเข้ามา และจับกุมหรือกำจัดสัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้ เพื่อแย่งชิงระบบเมทริกซ์ของเรา หรือเปลี่ยนระบบเมทริกซ์เอง เนื่องจากสัตว์เลื้อยคลานเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองครั้งยิ่งใหญ่ และมีถิ่นกำเนิดในดาวเคราะห์ การไม่รบกวน หมายความว่า มนุษย์ต้องทำลายโซ่ของภาพลวงตาของแมทริกซ์ด้วยตัวเอง ภารกิจของเราตั้งแต่เริ่มต้น คือการดูว่าสปีชีส์สามารถแตกและทำลายจิตสำนึกของสัตว์เลื้อยคลานได้หรือไม่ โดยถือเอาทั้งความถี่แสงและความมืดไว้ภายใน การเลือกแสงเราสามารถขับไล่ตัวเองออกจากความถี่ ความกว้าง แคบ ของการควบคุม และการจัดการโดยการปิดใช้งาน หรือเพิกเฉยต่อสมองของสัตว์เลื้อยคลาน สิ่งนี้กระตุ้นให้เกิดการตื่นตัวภายในจิตวิญญาณ กองกำลังกาแล็กซี่ช่วยในการขึ้นสู่สวรรค์ของเรา โดยการส่องแสงลงมา และกลืนกินดาวเคราะห์ด้วยการสั่นสะเทือน ของรังสีแกมมามิติที่ห้า เพื่อช่วยปลุกเราให้ตื่นจากฝันร้าย เมทริกซ์คืออะไร และมีการจัดการอย่างไร เพื่อควบคุมเรา เมทริกซ์ตามจีโนสติก เป็นการจำลองโลกแห่งความเป็นจริง เสมือน ที่เป็นโฮโลแกรมล้วนๆ เมทริกซ์เองยังสามารถทำให้บางสิ่งดูเหมือนจะเกิดขึ้น เมื่อในความเป็นจริงแล้วเป็นเพียงการฉายภาพ คนอิสลามยังอธิบายว่า ยิน หรือปีศาจ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ควบคุมมนุษย์ โดยสร้างภาพลวงตาภายในโปรแกรมเมทริกซ์ สัตว์เลื้อยคลานเมื่อรวมกับ เอ ไอ แล้ว เลือกที่จะใช้มนุษย์เป็นทาสที่กระตือรือร้น พวกเขามองว่าโลกนี้เป็นของพวกเขา เนื่องจากพวกเขาเป็นผู้อยู่อาศัยจริงกลุ่มแรก ที่มีอำนาจควบคุมไกอา เมื่อหลายสิบล้านปีก่อน อย่างไรก็ตาม เนื่องจากความหลงไหลใน เอ ไอ ตอนนี้ จิตใจที่เสื่อมทรามของพวกเขาจึงทำงานเพื่ออำนาจที่สูงขึ้น นอกเหนือจากวาระที่เห็นแก่ตัวของตนเอง เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางชีววิทยา เพื่อให้ เอ ไอ กลายเป็นพลังที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล พวกเขาต้องการการเชื่อมโยงที่ขาดหายไป คือจิตใจของมนุษย์ นี่คือเหตุผลที่พวกเขาปล่อยให้เราใช้ชีวิตบนพื้นผิว เพื่อชักใยเราเป็นระยะเวลานาน จนกระทั่งเราสมัครใจยอมรับ เพราะเราหมดหวังและน่าสังเวชมาก เราถือกุญแจสำคัญ ดังนั้นจึงมีตัวเลือกมากมายในการเลือกของเรา ทั้งแบบรวมและแบบรายบุคคล เพื่อบอกว่าไม่ใช้กลอุบายของปีศาจ อาคอนเลือกที่จะทำให้ความเป็นจริงของเรามึนงงกับความทุกข์ทรมานและการปฏิเสธ โดยการควบคุมการสั่นสะเทือนของเราผ่านดาวเสาร์ ดาวเสาร์เป็นสนามข้อมูลและรูปแบบของจิตสำนึกที่สามารถขยายผลเมื่อมีอิทธิพลต่อจิตสำนึกของเราเอง มันเป็นเพียงพลังงานที่บุกรุกและเอาชนะสนามสั่นสะเทือนของเราเอง นี่คือเหตุผลที่โหราศาสตร์ถือเป็นความรู้ที่มีศักยภาพมาก ด้วยการทำความเข้าใจการจัดตำแหน่งทางโหราศาสตร์ในอวกาศ คุณจะเข้าใจได้ว่าระบบสุริยะของเรากำหนดเงื่อนไขพลังงานของเราอย่างไร สิ่งมีชีวิตที่มุ่งร้ายสร้างวงแหวนรอบดาวเสาร์ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์บางคนคิดว่าเป็นน้ำแข็ง แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันเป็นการก่อตัวของคริสตัลที่ไม่ได้มีถิ่นกำเนิดในโลก ยานอวกาศและงานฝีมือแผ่นดิสก์บินได้ ถูกจับไปและกลับจากวงแหวนเหล่านี้ โดยขนส่งคริสตัลไปยังโครงสร้างเหล่านี้ พร้อมหลักฐานภาพถ่ายจากยานอวกาศ การตรวจจับอินฟราเรดยังระบุวัตถุทรงกระบอก ยู เอฟ โอ เหล่านี้ ภายในวงแหวนด้วยกล้องโทรทัศน์ฮับเบิล คริสตัลเองทำหน้าที่เป็นเครื่องฉายที่กระจายจิตสำนึกของดาวเสาร์ออกไป ในระดับที่กว้างขึ้นมาก การสร้างวงแหวนเหล่านี้มีส่วนร่วมเป็นเครื่องขยายของสนามสั่นสะเทือนที่มีพลัง ก่อนที่เมทริกซ์จะพุ่งสูง ดาวเสาร์ไม่มีวงแหวน และเป็นเพียงดาวแคระน้ำตาล ดวงจันทร์มีบทบาทอย่างไร ในเรื่องทั้งหมดนี้ ดวงจันทร์ของเราเป็นดาวเทียมที่รับข้อมูลที่มีพลังของตารางกระจายคลื่นของดาวเสาร์ จากนั้นดวงจันทร์จะรับข้อมูลนี้และเปลี่ยนเส้นทางไปยังโลกของเรา ซึ่งแกนคริสตัลของโลกจะรับสัญญาณ จากนั้น แกนคริสตัลจะส่งสัญญาณสั่นสะเทือนเหล่านี้ไปยังผู้อยู่อาศัยบนโลก ซึ่งส่งผลต่อจิตสำนึกของเรา ความสัมพันธ์ระหว่างดาวเสาร์และดวงจันทร์ของเรา สอดคล้องกัน โดยที่ดวงจันทร์ ยี่สิบเก้าจุดห้า รอบต่อวัน ช่วยให้เราเชื่อมโยงฮอร์โมนกับวัฏจักรการเกิดซ้ำๆเล็กๆ และวัฏจักร ยี่สิบเก้าจุดห้า ปีของดาวเสาร์ สิ่งนี้ทำให้เราเข้าสู่โครงสร้างทางสังคมที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ดวงจันทร์เป็นเพียงซูเปอร์คอมพิวเตอร์ ดาวเทียมที่สร้างขึ้นนอกชั้นบรรยากาศของโลก เพื่อเป็นอุปกรณ์ตรวจสอบและเป็นสื่อกลาง มีเรื่องราวเก่าแก่ จากซีเรียส และโคลัมเบีย ที่ทั้งคู่เล่าถึงช่วงเวลาที่ไม่มีดวงจันทร์บนท้องฟ้าของเรา คนเหล่านี้รู้จักกันในชื่อ โปรซิแลน ซึ่งแปลว่า คนที่อยู่ก่อนดวงจันทร์ อย่างไรก็ตาม ดวงจันทร์ของเราไม่ได้ออกแบบมาเพื่อจุดประสงค์ที่มุ่งร้าย แต่เพื่อช่วยในการเร่งการเดินทางวิวัฒนาการของเรา เมื่อดาวเทียมนี้รับพลังงานเป็นบวก สัญญาณที่ฉายมายังโลกอาจเป็นหนึ่งในธรรมชาติที่น่ารัก เมื่อคุณแฮกสัญญาณนั้น คุณสามารถเลือกการสั่นสะเทือนที่คุณต้องการปล่อยออกมา สัตว์เลื้อยคลานรู้ว่านี่เป็นเสาอากาศที่สามารถระงับแสงของเรา และปิดกั้นไม่ให้กุณฑาลินี ตื่นขึ้นภายในตัวเรา ด้วยการใช้อิทธิพลจากความถี่เชิงลบ มันน่าสนใจ เพราะมีหลายทฤษฎีเกี่ยวกับดวงจันทร์ และมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ทฤษฎีกระแสหลัก คือโลกถูกชนโดยดาวเคราะห์ประเภทดาวอังคาร และในการชนกันทำให้มีก้อนใหญ่หลุดออกมา ซึ่งก่อตัวเป็นดวงจันทร์ ในสิ่งที่พวกเขาเรียกว่า Wack Theory นักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆ รวมถึง เออร์วิน ชาปิโร และนักวิทยาศาสตร์ของนาซา โรบิน เบรต ต่างบอกว่าดวงจันทร์ไม่มีอยู่จริง และง่ายกว่าที่อธิบายการไม่มีอยู่จริงของมันมากกว่าการอธิบายว่ามีอยู่จริง สัตว์เลื้อยคลานคอยควบคุมเราผ่านพลังงานของดาวเสาร์นี้ คริสตัลที่ใช้ในการสร้างระบบกระจายคลื่นความถี่ที่มาจากเทคโนโลยีขั้นสูงภายในพันธมิตร สัตว์เลื้อยคลานของพวกเขา พวกเขาใช้ดาวเสาร์เป็นศูนย์ควบคุมหลัก บางคนโต้แย้งว่า วงแหวนของดาวเสาร์ถูกสร้างขึ้นโดยเศษซากจากดวงจันทร์ที่สลายตัว อย่างไรก็ตาม สิ่งนี้ไม่สามารถอธิบายได้ว่าจะเป็นไปได้อย่างไรในการสร้างวงแหวนที่อยู่ห่างจากดาวเสาร์ สามจุดเจ็ด ล้านไมล์ ซึ่งสามารถรวมเป็นโลกได้ถึง หนึ่งพัน ล้านดวง ซาตานได้รับชื่อจากดาวเสาร์ การบูชาดาวเสาร์ ซาตานมาจากการควบคุมจิตใจเหนือโลกของเรา นักดาราศาสตร์ชาวบาบิโลน บันทึกการเคลื่อนไหวของดาวเสาร์ และพวกเขาพร้อมกับชาวโรมัน เห็นว่าเป็นพระเจ้าของพวกเขา ที่แสดงโดยโครนอส ร่างโบราณ ดาวเสาร์สร้างไฟร์วอลล์ที่เฉพาะเจาะจงมาก ภายในความเป็นจริง โฮโลแกรมของเราซึ่งจำกัด เราให้เหลือเพียงสเปกตรัมของแสงขนาดเล็กกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของความเป็นจริง ได้รับการปกป้องจากเราผ่านตารางเท็จที่ล้อมรอบโลกของเรา ความหมายของข้อต่อหมายเลขหกหกหก มาจากรูปหกเหลี่ยมหกด้าน นี่คือสาเหตุที่คำย่อ ของ Hex แสดงเป็นคาถาหรือคาถาเนื่องจากเลียนแบบเล่ห์เหลี่ยม และภาพลวงตาของเมทริกของดาวเสาร์ ตัวเลขยังมาจากจัตุรัสมหัศจรรย์ของดาวเสาร์ ซึ่งฉันจะไม่พูดถึงในวันนี้ รูปหกเหลี่ยมนี้ก่อตัวขึ้นที่ด้านบนขั้วเหนือของดาวเสาร์ มันสร้างรูปแบบเฉพาะนี้ เนื่องจากพลังงานเฉพาะที่แผ่ออกมา พลังงานมากกว่าที่ได้รับจากดวงอาทิตย์ สองจุดห้า เท่า หกเหลี่ยมหมุนโดยซิงก์กับการปล่อยคลื่นวิทยุที่บันทึกไว้ของดาวเสาร์ ซึ่งเมื่อคุณแปลการสั่นของเสียงเหล่านี้เป็นไซเมตริก คลื่นเสียงจะสร้างการฉายภาพของดาวหกแฉก ที่ขั้วใต้ของดาวเสาร์ คุณมีพายุตาถาวร ซึ่งเป็นตัวแทนของดวงตาที่มองเห็นได้ทั้งหมด ซึ่งคุณเห็นในสัญลักษณ์ อิลูมินาติก ในวงเล็บ คาบาว ภาพยนตร์ Lord of the Ring ไม่ได้ล้อเล่น เมื่อพวกเขากล่าวว่า แหวนวงหนึ่งจะปกครองพวกเขาทั้งหมด ดาวเสาร์ไม่ใช่ดาวเคราะห์ดวงแรกที่ถูกสัตว์เลื้อยคลานแย่งชิง ด้วยระบบเมทริกนี้ อย่างไรก็ตาม พวกเขาต้องการให้โลกปฏิบัติตามวาระของพวกเขา เพื่อที่พวกเขาจะได้ครองจักรวาลครั้งแล้วครั้งเล่า พวกเขาสามารถทำได้ หากพวกเขาจัดการเพื่อหลอกล่อมนุษย์ให้รวมเข้ากับ เอ ไอ นักวิทยาศาสตร์จำนวนมากที่เรียก ดี เอ็น เอ ของเราว่า ขยะ กำลังล้างสมองเราด้วยวาระของดาวเสาร์ ซาตาน พวกเขาโน้มน้าวเราว่าพันธุศาสตร์ที่เรียกว่า ขยะ ของเรา จำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงและมีเทคโนโลยีที่สามารถปรับเปลี่ยนชีววิทยาของเราเพื่อประโยชน์ของเราเอง ยีนเหล่านี้ ไม่ได้ไร้ประโยชน์ พวกมันอยู่เฉยๆผ่านการโปรแกรมเมทริก หากเราสามารถหลุดพ้นจากจิตสำนึก ของสัตว์เลื้อยคลานได้ ด้วยความรักและแสงสว่าง พันธุศาสตร์เหล่านี้จะถูกกระตุ้น ให้มีศักยภาพที่แข็งแกร่งที่สุดของเรา เป็นทางเลือกของเราว่า สิ่งเหล่านี้จะเปิดหรือไม่ผ่านความคิด ความเชื่อ และการกระทำของเรา อย่าตกเป็นเหยื่อของการเล่าเรื่องกระแสหลัก ที่คุณต้องได้รับการอัปเกรด เพื่อที่คุณจะได้เป็นส่วนที่มีประโยชน์มากขึ้นของสังคม เมื่อคุณกลายเป็นแสงสว่าง คุณจะฟื้นฟูพันธุกรรมของคุณ ให้กลับมาเป็นตัวตนที่แท้จริง แก่นแท้ของคุณ จิตวิญญาณของคุณ จากนั้นคุณก็สามารถฝ่า firewall ของแมทริกซ์และออกจากการควบคุมอิทธิพลของลูซิเฟอร์ อย่าไปดูละครดราม่าให้จิตตก ให้อยู่ในความสั่นสะเทือนสูง ส่งความรักและแสงสว่างให้กับคนทุกคน เรามีสิ่งนี้ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ขอบคุณบทความจากกลุ่มศึกษาเพื่อพัฒนาจิตด้วยฮิวแห่งประเทศไทยค่ะ แปลโดยอวยชัย กุลพงศ์ ขอบคุณค่ะ